สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบเจอกับน้องกาฟิวส์เสไทยรถสวยนะครับ วันนี้ก็พามาดูในส่วนของเจ้าเวนจูรี่นะครับของเราเนาะเรามาดูในส่วนของตัว G นะครับ เรามีตัว V ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของตัว G นะครับวันนี้เนาะใครที่กำลังมองหาเวนจูรี่หรือว่าอยากได้ไฟแนนซ์ที่แบบรองรับป้ายเหลืองนะครับเราก็มีไฟแนนซ์ที่รองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลย 0657400689 นะครับสำหรับเจ้า Toyota Venturi นะครับของเราก็เปิดประตูนะครับได้ทั้ง 2 บานนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับถ้าเป็นตัวท็อปกว่าตัว G นะครับก็เปิดประตูไฟฟ้านะครับปุ่ม push start ทีวีแล้วก็ในส่วนของ สเกิร์ตรอบคันนะครับแต่ว่าวันนี้จะพามาดูในส่วนของตัว G นะครับราคาห่างกับตัว V อยู่ประมาณ 100,000 บาทนะครับก็ราคาถูกกว่าประมาณ 100,000 นะครับนี่ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถรับประกันเครื่องเกียร์นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับตัวรถบอกเลยว่าเวนจูรี่นะครับจะเป็นตัวรถสีขาวนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับให้ดูในส่วนของคันแรกกันก่อนนะครับคันแรกนะครับจะอยู่ที่ 779,000 บาทนะครับส่วนคันด้านหลังจะอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับสาเหตุที่ราคาต่างกันนะครับหนึ่งเลยนะครับเลขไมล์นะครับแล้วก็รถที่เข้ามานะครับแต่ปกติก็จะขึ้นอยู่กับเลขไมล์แล้วก็ปีรถนะครับคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่หลักหมื่นนะครับทุกคนเลขไมล์เพียง 52,000 นะครับ723 กิโลเท่านั้นนะครับปี 2018 นะครับเครื่อง 3.0G นะครับราคา 779 นะครับก็ราคาห่างกับคันนู้นนะครับ 30,000 บาทนะครับก็ได้เลขไมล์ที่น้อยกว่านะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับนี่โคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับทุกคนรถสภาพสวยๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับไฟตัดหมอกก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับกระจังด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ1 2 3 4 4 ก้านนะครับก้านใหญ่ๆด้านล่างนะครับด้านบน 4 ด้านล่าง1นะครับ5ก้านนะครับ ตัวกึ่งกลางของตัวรถก็จะเป็นโครเมียมเป็นโลโก้ของเขานะครับโตโยต้านะครับตัวนี้น้ำมันดีเซลนะครับทุกคนใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับ 065 740 0689 นะครับในส่วนของตัวรถนะครับไฟแท้เดิมโรงงานนะครับทุกคนนี้ โคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ใสๆนะครับเห็นคนรีวิวหล่อๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่แล้วในส่วนของตัวยางนะครับน้องฟิวเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับด้ามจับก็จะเป็นด้ามจับโครเมียมนะครับผ้าม่านมีมาแล้วทุกบานนะครับนี่ผ้าม่านมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ น็อตจุดแต้มสีจากงานอยู่ครบทุกจุดตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับในส่วนของเบาะหนังนะครับสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่คอนโซลสีดำสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวรถนะครับด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวรถคันนี้นะครับได้ในส่วนของตัวพรมกระดุมมาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะ432นะครับในส่วนของตัวเบาะ432นะครับ VIP นะครับก็เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับพรมกระดุมมีมาแล้วเรียบร้อย ด้านหน้านะครับเป็นโซฟาคู่หน้านะครับตัวเบาะด้านหน้า2คู่หน้านะครับสามารถหมุนได้360องศานะครับคอนโซลกลางตัวรถของเขาจะไม่มีนะครับโค้งตีกระจกนะครับถังดับเพลิงต่างๆก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับนี่สภาพสวยๆเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับนี่ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับมีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานเลยนะครับตัวฟิล์มน้องฟิวติดให้ใหม่ทุกบานนะครับยางก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ไฟแท้เดิมโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ก็คาดด้วยโครเมียมนะครับเวนจูรี่นะครับโลโก้ก็จะเป็นเวนจูรี่นะครับตัว G นะครับทุกคนนี่ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับนี่ในส่วนของด้านหลังครับตัวเบาะด้านหลังนะครับตัวนี้เนาะเบาะนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับตัวเบาะนะครับตัวเบาะเราสามารถ ปลดล็อกแล้วก็พับเก็บได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ สภาพรถสวยสุดๆนะครับใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่ก็สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยนะครับ0657400689นะครับ0657400689นะครับน้องฟิวมีทั้งตัว G และตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปก็คือตัว V นะครับ เป็นประตูไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ นี่ตัว G ก็สวยนะครับใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับนี่ ตัวเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับทุกคนเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ในส่วนของตัวเบาะสามารถปรับเบาะได้นะครับ360องศาสามารถหมุนไปด้านซ้ายได้นะครับสามารถหมุนไปด้านหลังได้นะครับ นี่สภาพสวยสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะหนังนะครับสีดำรอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดจุกยุ่ยนะครับเกียร์ออโต้นะครับทุกคนนี่ สภาพสวยๆนะครับคันนี้เลขไมล์ 52,000 นะครับ768 กิโลนะครับกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับนี่เลขไมล์ก็อาจจะคลาดเคลื่อน สักนิดนึงนะครับอาจจะขี่ไปมานี่มานู่นนะครับก็ขี่ขยับรถนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับมาดูในส่วนของอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับราคา 749,000 บาทเลขไมล์อยู่ที่ 170,000 นะครับ 2,000 โอ้โหเลขไมล์ห่างกันอยู่ประมาณแสนกว่ากิโลเลยทุกคนราคาห่างกันแค่ 30,000 บาทรถปีเดียวกันนะครับ 3.0G เหมือนกันน้ำมันดีเซลนะครับ 479,000 บาทนะครับ ขออภัยนะครับ 400,000 ขออภัยนะครับไม่ใช่ 400,000 นะครับ 749,000 บาทนะครับแต่ว่าสมมุติถ้าลูกค้ามีดาวน้อยนะครับคันนี้ก็จะออกรถน้อยกว่าคันนี้นะครับเพราะว่า คันนี้ราคาถูกกว่านะครับแล้วยอดจัดก็อาจจะได้ ไม่เยอะนะครับนี่ก็ขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของผู้ซื้อนะครับตัวรถคันนี้ก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ โคมไฟหน้าไม่มีคราบเหลืองนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนกันเลยสเปคเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็มีให้เลือกทั้งตัว G และตัว V นะครับ ใครสนใจหรือว่าอยาก มองหาอยู่อยากได้ไปใช้งานสักคันหนึ่งสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักแล้วนะครับ อาจจะแบบถ้าตกหนักเกินนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงน้องฟิวนะครับ นี่ตอนนี้ก็ฝนกำลังจะตกนะครับ ตกทุกวันเลยนะครับ ในส่วนของสุราษฎร์นะครับ ร้านมี 3 สาขานะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานี 2 สาขา และสาขากรุงเทพอีก 1 สาขานะครับ แล้วก็ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ ก็สามารถติดต่อน้องกาฟิวได้เลยนะครับ 0657400689 นะครับ หรือ add นะครับ add เบอร์ add ไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์ก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับ หรือว่าค้นหาน้องฟิวได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ค้นหาได้เลยน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำนะครับ ค้นหาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ม่านฟ้าต่างๆนะครับ นี่ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ จุดเซนเซอร์คันนี้ติดนอกมานะครับ2ตัวนะครับ นี่ตัว V นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูตัว V กันนิดนึงนะครับ นี่คอยดูรอบๆคันตัว G นะครับ นี่ ตัว V ราคาจะอยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับ ตัว V อยู่ราคา 800,000 กว่าบาทนะครับ ก็ราคาแพงแพงกว่าประมาณแสนนะครับ ประมาณ100,000ได้นะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์170,000นะครับอ่ะเราไปดูตัว V กันนิดนึงนะครับ อ่ะเห็นได้ชัดเลยนะครับตัว V นะครับสเกิร์ตนะครับรอบคัน ตัว V มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ นี่ตัว V นะครับ ตัว V มีสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดนะครับ เปิดประตูแบบไฟฟ้า เปิดประตูแบบไฟฟ้าซ้ายขวา คันนี้ขอย้ำนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับ แต่ง VIP นอกมานะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะเดิมโรงงานแต่เอาไปแต่ง VIP นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไม่แต่ง VIP น้องฟิวก็มีนะครับ นี่ ก็ชัดที่เห็นได้ชัดเลย เปิดประตูไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ มีทีวีนะครับ มีทีวีมาแล้วเรียบร้อย สเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัดด้วยลายไม้นะครับ ตัวนี้ก็แต่งนอกมานะครับ นี่ นะครับที่เห็นได้ชัดนะครับ คันนี้ไมล์160,000นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ กุญแจก็จะเป็นคนละแบบกันนะครับ เพราะว่าคันนี้ได้ในส่วนของปุ่ม push start นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen แล้วนะครับ นี่ สามารถควบคุมประตูไฟฟ้าจากตรงนี้ได้นะครับ ตัวรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ ตัวรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 899,000 บาท 899,000 บาทนะครับ รถสีขาวนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ก็ราคาห่างกันประมาณแสนถึงแสนกว่านะครับ ก็ฟังก์ชันก็ล้นเหลือนะครับ ถ้าเราไปทำประตูไฟฟ้านอกนะครับ บานหนึ่งก็ตกประมาณ 30,000นะครับ30,000 30,000 60,000นะครับทีวีนะครับกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็พวกหน้าจอทัชสกรีนปุ่ม push start นะครับ ก็หลายบาทอยู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ก็บางคนนะครับ อาจจะอยากได้ตัวท็อปไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวท็อปก็ไม่ต้องเอาไปแต่งให้ยุ่งยากนะครับ ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ หรือว่าสนใจในตัวรถนะครับ สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 นะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ รถน้องฟิวไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รถตู้มีให้เลือกหลายตัวไม่ว่าจะเป็นโตต้าคอมพิวเตอร์หน้าสั้นหน้ายาว ป้ายแดงต่างๆนะครับ อุนไดนะครับ H1 อุนไดนะครับ 2.5 Deluxe เวนจูรี่นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ใครสนใจติดต่อเลย 065 740 0689 น้องกาฟิวเสไทยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย